안녕하세요 여러분 วันนี้จะพาทุกคนไปกินอาหารเกาหลีกันค่ะ เมนูที่นิยมที่สุดในเกาหลีก็จะพลาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นซัมเกียบซัล หมูย่างเกาหลี ไก่อบซีวุ้นเส้น จิมดักนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นข้าวยำเกาหลี บีบิมบับค่ะ เชื่อว่าทุกคนต้องเคยได้กินแล้วนะ บีบิมบับนะคะ ไก่ตุ๋นโสม ซัมเกทังนะคะ จะเป็นไก่ต้มนะคะ ยัดข้างในเป็นข้าวนะคะ เมนูต่อไป พาจอนพิซซ่าเกาหลี อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครไม่ลองแล้วไปลองเลยนะ เมนูขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งคือปลาหมึกผัดซอสเผ็ด อร่อยมาก นักจิบพกกึม ไปสั่งกันเลยนะคะ เมนูหมูหมูแต่ไม่หมู หมูนึ่ง โพซัม โพซัมหมูนึ่ง มันดู มันดู เกี๊ยว พลาดไม่ได้เลยมาเกาหลี ข้าวห่อสาหร่าย คิมบับ ราคาถูกมาก ต๊อกบกกี กินคู่กันอร่อยมากๆ ต๊อกบกกีนะคะ ขึ้นชื่อสุดๆ 2 เมนูนี้ มีขายตามข้างทางนะคะ มาเมนูน้ำๆกันบ้าง พูเดชิเก พูเดชิเกก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นแกงเป็นซุปอย่างเงี้ยนะคะ mix อยู่ในนั้นก็จะมีไส้กรอก มีแฮม มีเต้าหู้ มีเห็ด มีรามยอน ก็สามารถใส่ลงไปได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ก็รสชาติก็จะออกจากเผ็ดๆนะคะ อร่อยมากค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้พลาดไม่ได้ แนงมยอน แนงมยอน บะหมี่เย็นนะคะ ตอนแรกแอดกินนี่แบบว่า <laughs> หมี่อะไรทำไมมันเย็นน่ะ <laughs> พอกินไปกินมา ก็อร่อยดีนะคะ กินตอนหน้าร้อนนะคะ จะมีขายเฉพาะตอนหน้าร้อนนะ ดูเมนูอาหารจนหิวกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนค่ะ 짜요 짜요 เค็ม 써요 써요 ขม 쉬어요 쉬어요 เปรี้ยว 매워요 매워요 เผ็ด 달아요 달아요 หวาน 싱거워요 싱거워요 จืด 요리사 โยรีซา พ่อครัว คุย คุ อี ปิ้งย่าง 볶음 볶음 ผัด 삶음 삶음 ต้ม 튀김 튀김 ทอด 무침 무침 ยำ 비빔 비빔 คลุก 찜 찜 ตุ๋น 조림 조림 เคี่ยว เคี่ยว เคี่ยวนะคะ 말림 말림 ทำให้แห้ง 초밥 초밥 ข้าวปั้น เรียนคำศัพท์เสร็จแล้ว เราไปหาอะไรกินอร่อยๆกันเถอะ หิวแล้วค่ะ 안녕하세요 여러분 บ๊ายบาย 감사합니다.